สวัสดีครับผมสวัสดีเปรี้ยวฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่กรมครับผม
สวัสดีทำไม
สวัสดี
สวัสดีครับผม
เขาถ่ายไปนานแล้ว
เอาถ่ายนานแล้ว พี่ให้เกียรติหน่อยให้เกียรติแฟนๆหน่อยปลดกระดุมคอบนลงได้ไหมครับ ใครเขาสั่งเขาสอนให้พี่ติดอย่างนี้
มันเป็น character เป็นคนอึดอัดไง
พี่ดูน้องผม ไม่
ทำให้
ลินินเอาไว้ก่อนพูดถึง
ใช่
พี่อยากพูดความในใจพี่ได้ไหม
พูดจบ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV